เอาไม่ไม่มีเซอร์ไพรส์หรอวันนี้มีอะไรซอรพรส์มีอะไรล่ะอยากเอาเอร์ไพรส์เหรอเอาอะไรซอรพรส์พุหลิงอยากได้อะไรบอกมาสิพุลิงมีอะไซอรพรส์พุลิงอยากได้อะไรเซอร์ไพรส์นี่งเอาเกได้เพราใช่หรออมาจากที่ไหนอันนี้คืออะไรไปอตอ ไปอันนี้อันนี้วัซื้อจากที่ไหนซื้อมาของเล่นไงซื้อมาคุยลิงไงเห็นไหมมีอะไรจะมีอะไรจะพายใครจะเอาเยอะขนาดนั้นล่ยอะโอ้โหแลมีมาจากที่ไหนอ่ะร้านขายขายของไงร้านขายของพี่เลยอยากได้อันนี้ใช่ไหมใช่เหมือนใครเหมือนยิ้มแย้มว่าเลย ทำไมผู้เรียนถึงชอบไปโรงเรียนหนูชอบไปโรงเรียนเพราะอะไรเพราะว่าหนูอนนชอบเลิกเรียนมาจะได้มีของเล่นทุกวันใช่ <c oughs> อันนี้หนูจะมารียิอันนี้ดีน้ำแข็งนะคะดีน้ำแข็งเพนกีนเพงเพงวนนะ,ะนี่คะ่ะดูๆคะ่ะอัน,นแกะได้ไหมคะ มาแล้วมีเจืออันนี้ดีคะ่ะเห็นกจิ้เหลืองไปแล้วอันนี้ก็เป็นน้ำแข็งอ่าประกอบก่อนค่ะใช่ค,ค่ะมีน้ำแข็งด้วยนะคะ โอเคอ่าหมุนเข็มทิศค่ะจะได้ตีกี่อันหมุมนทำยังไงอะงมีกี่อันได้ตีสีขาวกี่อันสามอัน,ส,อนสีขาวสามอันค่ะตีสีขาว,วสามอัน เล่น oh. <laughs> oh. oh. <laughs> คนเดียวไปหมดเลยต่อไหมเอาหายหาย